กับสวัสดีพี่น้องกับสวัสดีเบิดสมองสุบอนมาพบมาเพาะกับสองสาวนางอีกแล้วพี่น้อง ยามเช้าๆคืนนี้ไปบุญไปเบิ่งหมอลำไปขายของฝนตกห่ำ แล้วบ่าวข้ามมาได้ใส่บาทนี่ ป้าโต ไปขายของฝนตกห่ำ กลับมายามมื้อเช้าว่าได้ยินข่าว
<laughs>
ดีแหละ
เออข่าวดี
เออโอ้ยเอาใส่อู้แหละพ่อกะ
เออ เอาโล
บ่ พ่อก็เอาใส่อู้แหละ
มันฮอดมันฮอด
อันฮ้อน ป้าตัวลูกชายเพิ่น
เปิดพัดลม
ได้ลูกชายบ่นี่
สายฟ้าเด้อ
สายฟ้าบ่ลุง
สั้นแล้วใช้ผ้าแล้ว
สายฟ้าบ่
ยังก็
ใส่จนว่าสั้นยอกๆมาขึ้นเลย
พอเท่าซื้อให้แล้วว่าได้ก็เฮ้ยจะซื้อนะ
นาเดชน์
อย่าเดทว่าสัน
นั่นเอง
ไม่ได้นะครับเป็นน้องไม่ได้ปะ
อย่าย่าละเดท
ตัวนี้ยายาตัวนี้
อ้าวได้ผู้พาไปมาสีสายฟ้าเลย
ผ้าแตกผ้าเหลื่อมพ้น
สบายดีพี่น้อง โอ้โพดเนาะ โอ้ยลำบาก
เพิ่นนะก็มาจากโรงพยาบาลเฮาบ่ได้ไปน้ำเลยเฮาไปขายเครื่องคืนนี้
พอเจ้า
คนเอาเครื่องมาตาก
แข่งพ้นเฮามาเมื่อคืนนี้เฮากะ
แมงวันนะ
พูดอีแม่ก็พามาแหละพามาเบิ่งร้าน
เอามา ลุง
เอาไปอุ้มได้แน่
ลุงอย่าพาไปมานี่ก่อน
แล้ว
นะของน้ำเอ็มหลด
เอาหยัง
ป้าเมื่อไหน
แม่มาอุ้มร้านให้เพิ่นนั่นนี่ เพิ่นจะ
โอ้เป็นหลากได้คนเนาะโทษโทษโทษ
จักที่ห้องหาทางใดก็ที่ห้องก็ได้
ปานสิได้กิน ห้องอยู่หมอลำ
โอ้ยป้า
ไม่ใช่คนน้อยนะ
เนี่ยในอู่น่ะอุ้มให้เราเนี่ย อุ้มมาให้เนี่ย
อุ้มซะก่อน
ไปเลยแม่ไปบอกมียายพันธุ์น่ะ
ไปไม่บอกยังไงเอาไว้
โทษโทษโทษมือตาหมองหมองสู
ไป
ร้านทราย
แม่ ได้ว่าอันนี้วะ
มีเงี้ยเตี้ยงในร้านทรายอีกเลย
โอ้ยดีใจ
โย
ใหญ่เกี้ยงในร้านชาย
เนี่ยเตรียมในร้านชาย
ป้า
อันนี้ร้านสาวอันนี้ร้านชาย
โต เบิ่งดู ค่ะ
คือยังวะ
สายฟ้าลุงนุกว่ะ
เดี๋ยวหาไปกับ
พ่อใหญ่อ้วนน่ะใส่สายฟ้า
มันไปด้วยสายฝน
ป้าไปกับพลทำ
สายฟ้าผ้าเหลื่อมเปียก
เออ
เปียกแตกเข้า
กราบสวัสดีแล้วพี่น้อง
กาด <laughs> แล้วว่าผ้าเหลืองผ้าห้องแต่คมๆแล้วว่ะ
ก็เลยเอิ้นบักสายฟ้า <laughs> พอเผานุ่งสื่อให้ เอ้ยบักสายฟ้าว่าสัตว์มันสิบ่สายฟ้าแหละปวดบ่ไปเอิ้นมันบักสายฟ้านี่
เจ็บท้องบ่ได้เฮิงนะ
มาพี่ลุงยางมาพี่
ข้าเดียวเลยซ้ำ
โอ้ย
เห็ดน้ำหอมไหมบ่
ให้ เออ
เห็ดน้ำหอมไหมบ่
ยางท่านเห็นไหมอยู่วะให้คอยวางไปเอาเลย
เห็ดลากลงได้ตอนมาใหม่นี่ก็มือใหม่ก็บัดมันอะไรจังลากมันใหม่
เออเนี่ยแม่จะมาหาน้องนะพุ่น
เดี๋ยวพาคอยวางมาซะก่อน
อ้าว
เนี่ย
ต้อนรับน้องใหม่บ่เห็นนี่บ่ เห็นบ่นี่แม่ยังนี่
โอ้ย
อย่าเอ้ย
ย่าย่า
ลุง
นี่หึบ่ว่ะ
ค่าน้ำมัน
นี่แม่ยังนี่ปอรอ
ตาดองให้แล้ว ตาดองเพิ่นให้เอาน้ำเพิ่น200,000ใส่น้ำมัน บ่ให้ก็ยา บ่แล้ว
เออกูหายเลย
โทรหาปู่ปู่ว่าซั่น
ขาน้ำหอมล่างก่อน
ยังไป
ก็สรุปว่าตะดองคนในงานเนี่ยเบิดล้านสองเลยนี่เนาะ
หลานท้อง
เวินล้านสองหรือว่า
แต่จ้อยแล้ว
นี่แต่ตาดองเบิด
ไปบ่านี่ไปบ่านี่หาเงินมาให้ตาดองล้านสอง
เออล้านสองไปบาทนี้
หิวนมนะ
ไม่ใส่นมบ่ทันได้กินเลย
เอาลุงมาให้อีก 100,000
กินแล้วค่ะยังอยากยังได้โดดมือ
คอยวางให้จะให้
โอ้ได้ง่ายได้ดี
ล้าน
คนจะมาแนมมานี่
เนาะสู
เอามาเอานี่ให้ 100,000
บ่ได้กินเพอกูซ้ำว่ะ
มุดผ่ายางเมื่อคืนอยู่คนจะมาแนมมาเขาไปหมอ
ลุง
เอา
แล้ว
ให้อีก 100,000 น้ำมันแพงบ่เอา
ขายยาสูบ ขายยาสูบ
ขาวว่าที่หัวเมื่อคืนนี่ละ
เออมาก็พอดีใส่น้ำมัน
อืม
แต่9 ลิตรไป
อืม
เอา
ป๊า
ทำมาเรือทำมาเรือ
ดเด้อ ก็ยังบ่ได้ฮู้นะว่า
มันมือผูกแขนกะ
เจ็บท้องนะมาไอ้สิงได้ยินแต่ไอ้สิงเว้า
ว่าแล้ว
คุณน่ะเพิ่นเฮงให้ค่อยวางว่า1,000นี่ไว้พัน เอาใหายลุงผูกแขนเดี๋ยวสิหายไล่
บ่เอาปานนั้นดอก เอาแต่ใส่น้ำมัน
ไอ้สิงเฮงก็ว่า เจ็บท้องว่าซั่นได้รถลุงนุกบ่ไปนะว่าซั่น
พอน้ำลุงใส่เรา 1,000ว่าสัตว์
มาตี3 ตี 4
มาฮอดเฮือน อีว่างไปยังบ่มาไปใส่
เอาคันมาได้จ้าไม่ไปแล้วเมื่อคืนนี่
ได้ตีมาฮอดเฮือนมาได้ตี 4
คุณหมอเขาแปลงรถไว้
ได้ได้
อืม
แข่งพ้นมา
อันนี้มาฮอดเฮือนพอดี
แกเครื่องให้เอาเลี้ยง
7 โมง
ไปส่งมันใหญ่
7โมงเช้า
คอยนะ
เบิ่งว่าลำแข่งคน
ยังบ่ลุงคอย
ย่าเอ้ย
ใครแต่อีว่างยังวะแม่อีว่างบ่เป็นอันนั้นปานใดอีร้อยเนาะยังว่าเพิ่นกังวล
อืม อืม
ได้อีสามหนึ่ง อยากเขียนคืนเถอะ
จักโลน
โอ้ยอีแม่
ท้องโล
ไปหา
หก
2 โล 6
อยากท้องโลเจ็ด
หวานมาต้มบาด
เออบ่แม่ใหญ่
แล้วโม่แล้วไปตึงแฮ
มีใหญ่กำลัง มีใหญ่ก็มาเมื่อเช้านี่บ่
งานนำการ เอานอนบัด
อีแม่เฮาไปยังแม่เฮาคือละว่ามีแต่น้ำออกเลยๆแท้ว่าสัตว์เลือดก็ออก
อยากกินนมอ่ะ มันยังไป
ว่ามึงสิได้ลูกเลยในดองมาแล้วมึง
มันจะท้องได้
ย่าย่าเอ้ย
สิออกแล้วเราอะ สิออกแล้วล่ะไปไปห้องหมอ
ย่า
อันตะดองผัด
พากันมาส้มลาน
ต้อนรับน้องใหม่ย่า
ย่าย่าณเดชน์พ่อใหญ่พอ
น้ำออกมันจะท้อง ขอยังหอยแม่ขอเหี่ยวเหี่ย
เหี่ยวเหี่ยยังว่ามึงสิได้ลูก
นอนบนโทรศัพท์อยู่เหี่ยว
เฮาลืมแล้วว่าใส่แม่จะเจ็บไปแล้วว่าแล้วคนมันก็เจ็บแต่ท้องน้อยเนาะว่ะแล้วคนก็เจ็บเอว
เถอะ เหี่ยว เหี่ยวเหี่ยเขาว่า
เอ้ยนะย่าย่า
เนี่ยอีร้อยเนี่ยตี้มาเห็นไว้อูมันอยู่แขนอยู่พี่ นอนอูได้บาด
เรากูบ่ เรากูก็
นี่ไงพี่ อีร้อยนี่เนี่ยเอาอูออกจากหัน
ว่ามาว่าได้น้องใหม่แล้วมาว่า
เอามันเอา
เขาเราบ่สนใจเลย
เอาอูไปแทนหันขาก็ได้ ไปเฮ็ดไปเฮ็ดจนคนที่นอนเลยนะนี่
ยังมันเนาะ
แมงวันบ่เข้ามุ้งครอบบ่
เนี่ย บ้านแรกยังเนาะ
เอาไปไหน
ว่าจะโพสต์บ่ได้ดอก
ปลดบ่ได้บอกจอยพูน
เดี๋ยวสิกันไปโพสต์เพิ่ม
มาจะขึ้นไปปลด
เขาผูกไว้อยู่เทิงพุ่น
อีโนโลจี
เฮ้ยใหญ่เลยแหละ
แล้วเยียวยามันสินอนกลางเว้น
มันก็กูมันก็กูก็ฮะ มันก็กูก็
กินข้าวบัดนี้
มันเว้ากับผู้สิโพดอูนี่นะฮะ
เออ
เอา
เออมาว่า
มาเจียง กูมากูกราบเนี่ยโอ้ จะกู คนนี้
บ่ย่าย่า
มันจับเลย
ย่าย่า
ไม่ใช่
ขึ้นไปเปิดอู่บ่บัดนี้
อืม
วัดอู่จ้อย
ป๊าด
แล้วเอามุ้งมากางนะลูกกางมุ้ง
อืม
แล้วเอาผ้าอันนี้ลง
ยายาเอ้ย บ่ชนน้ำยางบัดนี้
บ่ยาก บดบ่ได้เด้อป้า
ใช้ไม่เข่าละ
เด้นี่นี่นี่
นิ้วเข่านะ
แนวกินก็อยู่ในนี่
นิ้วเข่าลงไป
มันอยู่มาเกียงปะห้องเกียงจังปะเกียง
โอ้ติ่งไก่ป้า
ยังไม่หินมาห้วยเว้ย ปะห้องปะเกียงน่ะเกียง
จ้าจ้า
จาน
ลองดู
ทุกก็ยังไม่หินแล้วเว้ย
มานอน
แม่ไผก็บ่สนใจแล้วห้องนั่งอยู่ไวๆ <laughs> ยายา
นิ้วเข่าจะได้ลูก เธอแรก
อยากเขาเด้แม่
หัว
อืม
อุ้ยมันก็พ่อ
จะสิ
มึงก็
อยู่แหละกูอยู่ไพ่ยัง
มั่งกูมึงก็บอกเอา
โดยขึ้นตะลึงหมอน้ำห้อนผดลวงลวงโอ้ยดังไพ่สุมใส่
เนี่ยเนี่ยเอาไว้ เนี่ยเอาไว้เนี่ยเอาไว้
เขี่ยออกก็บ่ได้
เนี่ยเอาไว้เนี่ย
ดังไพ่ใส่กินข้าวจีปั้นข้าวมาให้เฮากินเจ็บท้องนะจีปั้นข้าวแล้วเจ็บท้องมัน
เนี่ยเอา อืม
ไม่กินปั้นข้าวจี โอ้ยว่ะ
กูอยู่นอกมารุ่น
รุ่นวะ
ผู้หญิง
มันได้ลูกง่ายมันถึงมันจะกินกูบ่เขา มันบอกดี
โอ้ยมันบ่ได้ใส่สินเจ้ามันได้ลูกกกมันก็ง่าย
มันได้อย่างเขามาหายมันมาแห้ง
แล้วเอาเตียง
ได้ลูกกกมันก็ได้ง่าย
เอาปลาเกียงเลย
เออฮะ
ปลาเกียงปลาเกียงมันนั่ง
ได้คนแรกอ่ะ
อืม
แยกเที่ยงคืนที่สี่ออก
ไปยืม
น่ะนี่ก็เต็บเที่ยงคืนตี
ที่เตียง
3 ออก
ป้า
มาอยากนั่งอยากนั่ง
ยืมเตียงใหม่นายใหญ่เจ้าหั่นแหละ
ช่วยเอาช่วยนั่งนะ
นั่ง
เอามาให้เขานางเลนตัวนี้ก็เอาไปนอน
เขานั่งเองแล้ว
เออเขานางลินฮะนะ
งานกรรมไว้แล้ว
ง่ายนะทำแล้วเว้ย
อันต้นนี้คอยไปที่นั่งตัวนี้คอยที่นอน
อ้าวมองใช้แห่ยะอีกแล้วบ่ล่ะ
อืม
บ่
ตาตัดย่อยเมื่อคืนหนึ่งฝนตกเนาะ จับขากัน
เมื่อก่อนเด้อวันนี้เมียนคล้องยังมาแล้วในโต๊ะนะ
เอาละ
อืม
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
เย็บพ่อมายามใดโอ
บายบ๊ายบายเขาเรียกหาบ๊าย
บ๊า
้ย
บาย
ยบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยังเฮ้ยเป็นยังเฮ้ยเป็นยังเฮ้ย
อันนี้ บ๊ายบายยังไงน่ะ
บ๊ายบาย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 บ๊าย
โอ้ยเหยียบถิ่นมันอยากหล่นเฮ้ นำลงไปทำกัน
บายบ๊ายบาย
ฝนตกเนาะ น้ำมันย่อยลงมาผัดเย็บท้องเนาะบัด
บาย เออ
เป็นยังเฮ้ย มาเอาเฮาพี่ไหนเฮาน่ะบอกว่าให้เอาอันตะกร้าผ่านนะลูก มันเปียก พอเย็บท้องนะยังเฮ้ยยังเฮ้ย อยาก
หายเป็นอีกเนี่ย
ดอกอะไรตกหล่นเด้
กี่อุ้มมาไล่มันจะเบย เลยวิ่งหงาแล้ว
นั่งรถไปนำกันสองคน
บ่มีไผตีน้องไผกับไปบุญ
อ่า
ไปก็ไปบุญไป
ไปกับไปบุญไปงานกูคือว่ากูสิได้ไปได้อีว่างอยู่อ่ะ
ก็
โอ้ย
ถ้าแม่นเฮา ได้ไปอั่นขายเครื่องขายเครื่องใหม่
เออ เอ้ยนางแล้วสิไปนำ
มันก็สิได้ไปอีกรอบสอง
ไปรอบสองอีกนี่ละหน่อยนะ
อืม อืม
หาตั้งที่เฮาบ่มีประโยชน์ยังเลย เปียกหมดเลยเลย
ถ้าแม่นพอตั้งใหญ่
ผมก็โตเลย
อืม
เปียกหมด
ตะพึ่งเบิดเลยบ่ผมโตๆเจ้ากะ
ถามแล้ว
น้ำพ้นลมลมลมผ้าเหลืองผ้าห้อง
สายฝ่าสมสื่อว่าปะเทา
สายฟ้า บัด
แล้วก็
พ่อใหญ่ไปให้ซื้อณเดชน์
สายฟ้า สายฟ้าแลกผ้าเหลือง
ต่อมาจังหวัดนาเดชน์น้องชายเป็นนาเดชน์
สายฟ้าน่าดี
โอ้ย ก็อยากเด้
ยังจะเอาอีกได้บางนั่นเองบาง รถเมียเป็นแกงหัว
เอาก็ให้ผู้หญิงแน่
บ่ยะ
อืม
ไปลูกไปทันอยู่ ยังบ่เห็น ยังอาบน้ำมา พะฮงได้ค่ะ
มันนั้น
โอ้มันยังบ่ทันถอย
เข้าไป
อ้าว พะฮงกับบ่ทันอีก
อืม
นะ
อืม
อันค่าทุกอย่างหรือบ่
ต้องเข้ามันมึงได้มันกินหยดมันก็แห้งของ
ยัก ยักที่ทันหรือยังผมออกมาปุ๊บ กินน้ำกินน้ำก็มาหูขวดนี่แหละแห้ง
เจ้าก็เห็นอยู่ว่า
เหี่ยวเหี่ยเซ้ยบ่
เออมันเหี่ยวเหี่ย
เหี่ยวออกแล้วเขาก็ให้มาแล้วแหละ
เอา เหี่ยวออกสามเทื่อสี่เทื่อ
เออเดี๋ยวจะหน่อยกูไปปะฮงว่ะ อันจะหน่อยปะเออไปอาบน้ำกันเด้ออันนะสาวหวยเมียก็ได้
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
เล่นออกมาแล้วว่ากันเด็ก
สบายดีเบิดสมองสุบอน
มาแล้วอีนางอยู่เพื่อนพี่มาแล้ว
บ่พังลาวพังไทยเนาะ
โอ้ยพอเพิ่นตื่นเต้นตื่น
อุ้ยตาจ้อย
เออเออ
เต้นตื่นเต้นไม่ได้ลูกชาย
ตื่นเต้นแฮงในลูกชายพุ่น
อืมอืม
สบายดี
จบเนี่ยเดียวกันนั่นแหละ
นี่เดี๋ยวกู